ปูนา เป็นปูน้ำจืดที่มีความคุ้นเคยกับชาวไทยมานานแสนนานแล้ว แม้ว่าเมื่อเอ่ยถึงแล้ว ผู้คนส่วนใหญ่ก็อาจจะนึกถึงภาพของปูนาที่ถูกนำมาทำเป็นอาหารกันอยู่เสมอ เช่น อ่อมปูนา ยำมะม่วงปูนา แกงก้ามปูยอดมะขาม เคล็ดลับการดูแลและวิธีการเลี้ยงปูนา การเลี้ยงปูนา ถ้าเริ่มต้นจากการเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกขนาดเล็ก จะใช้เวลาหลายเดือนในการเลี้ยง ราว หกถึงแปด เดือน จึงจะโตเต็มวัย โดยลูกปูนาจะมีการลอกคราบประมาณ เจ็ดถึงเก้า ครั้ง ในช่วง ห้าสิบห้า วันแรก ดังนั้นผู้เลี้ยงควรจะกะระยะเวลาในการเพาะเลี้ยงให้เหมาะสม เพื่อให้ได้จังหวะที่ปูนาเจริญเติบโตเต็มที่ ปูนาจะผสมพันธุ์กันในช่วงฤดูฝน แม่ปูหนึ่งตัวจะมีไข่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ฟอง ดังนั้นปูนาหนึ่งตัวจะออกลูกได้ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ตัว ถ้าหากต้องการเลี้ยงปูนาให้ได้มีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีแล้ว อาจจะทำได้โดยการกระตุ้นด้วยน้ำใหม่ และการให้อาหารเสริม และการใช้ฮอร์โมนเร่งการลอกคราบ เป็นต้น การให้อาหาร การให้อาหารโดยใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็ก เสริมด้วยข้าวหุงสุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน หว่านประมาณหนึ่งกำมือในช่วงเย็น เนื่องจากปูนาจะออกหากินตอนกลางคืน ผู้เลี้ยงสามารถให้กินอาหารได้หลายประเภท โดยสามารถให้กินอาหารที่เป็นอินทรีย์วัตถุได้ทุกชนิด แม้กระทั่งดิน ปูนาก็สามารถจะกินและดูดซึมแร่ธาตุของดินมาเป็นประโยชน์ต่อตนเองได้ แต่โดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วผู้เลี้ยงมักจะให้อาหารสำหรับสัตว์น้ำ เช่น อาหารปลาลอยน้ำ อย่างอาหารปลาดุก หรืออาหารกบ รวมทั้งเมนูอาหารที่ปรุงขึ้นเป็นพิเศษ เช่น ข้าวสุกผสมโครงไก่บด หรือไข่ตุ๋นผสมอาหารปลาดุก เป็นต้น การดูแลคุณภาพน้ำ การดูแลคุณภาพน้ำนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับปูนาเช่นกัน น้ำที่สะอาดจะส่งผลให้ปูนั้นสามารถใช้น้ำในการฟอกอากาศได้เป็นอย่างดี และน้ำที่สกปรกหรือขุ่นเกินไป ก็อาจจะทำให้ปูตายหรือติดโรคได้เช่นกัน นอกจากนี้อุณหภูมิของน้ำในตอนที่นำปูลงนั้นก็มีความสำคัญสำหรับอัตรารอดของปูเช่นกัน สำหรับบ่ออนุบาลลูกปูนั้น ถ้ามีระบบให้ออกซิเจนด้วยจะดีมาก เพราะลูกปูวัยอ่อนจะลอกคราบบ่อย ซึ่งขั้นตอนการลอกคราบจะมีการใช้ออกซิเจนในน้ำเป็นปัจจัยการลอกคราบ ทำให้อัตราการรอดของลูกปูนาสูงขึ้น